มื่อคืนนะครับผมฝนตกนะครับ แตงโมก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็น โรคราน้ำค้างนะครับผม ตัวที่ผมเลือกใช้วันนี้นะครับผมเป็น กัปตัน VS นะครับผมตัวนี้สามารถกำจัดได้ทั้งเชื้อราและแบคทีเรียนะครับผม การทำงานของกัปตัน VS นะครับผมก็คือการเข้าไปแย่งพื้นที่นะครับผม ผมก็จะใช้งานร่วมกับ พรีโมเทคนะครับผม อัตราการใช้งานนะครับผม 4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับผม ผมเตรียมน้ำไว้ 10 ลิตรนะครับผมก็ใช้ทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะนะครับ พรีโมเทคนะครับผม เป็นตัวกำจัด ในตระกูลกลุ่มเพลี้ยมดแมลงหวี่ขาวนะครับผมก็จะฉีดเพื่อกำจัดเพลี้ยไฟนะครับผม อัตราการใช้งานนะครับผม 50 ml ต่อน้ำ 20 ลิตร ผสมสารจับใบนะครับผมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการซึมเข้าสู่ใบพืชแล้วก็ สัมผัสโดนตัวแมลงนะครับผม ละลายทั้งหมดให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็แช่เชื้อไว้ สัก 15 นาทีถึง 30 นาทีนะครับผมก่อนนำไปใช้งาน